ฮะ ก็ใส่ท่อน หอนไปเลยในเพลง เอามาหนึ่งสองสามสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านขอต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง MY K ME KEN ใครไม่เคนมีเคนครับเหมือนเดิมนะครับถึงผมจะโดนเทแต่ยังเทอยู่ใครๆก็ทักว่าจะกันไทยแค่ว่าเธอไม่อันนี้แม่ถึงจะโดนเทแต่ยังเทอยู่หาก็รู้ไว้ใจอยู่ถึงโดนอมก็ไว้อยู่ ไม่เอิดไม่เอิด
อ๋อ
อ้าววันนี้ครับไม่เอิด วันนี้นะคะทุกคนก็กลับมาทำ reaction อีกแล้วนะคะซึ่งก็เป็นการ reaction T-pop อีกหนึ่งรอบหลังจากที่แบบว่าไม่ได้รีมันนานมากก็ล่าสุดก็ตอน 4EVE อะไรอย่างเงี้ย เอาจริงๆอ่ะก็เป็น T-pop ที่ฉันเห็นอยู่แล้วด้วยแบบ feel แบบก็เห็นผ่านตามมาบ้างเพราะว่าอยู่ค่ายเดียวกับ
อ่า
พิกซี่ใช่แล้วก็เป็นค่ายแบบค่ายใหม่ที่เปิดตัวมาแล้วก็เปิดตัวศิลปินมา2วงเลยแบบ
สี่ อืม
ไม่ใช่เปิดติดกันแต่ feel แบบว่ามาเร็วมากแบบว่าศิลปินมาทีเดียว2วงเลยนะคะนั่นก็คือวง
อ่า
BAMM ค่ะ BAMM ซึ่งก็มากับเพลงชื่อว่าเอ๋ง นะคะก็ดูจากชื่อเพลงก็น่าจะรู้ว่า
เป็นแมว
เป็น <laughs> ทำเอิดอีตายโหงดูจากชื่อเพลงก็น่าจะ
เอาจริงจังจริงจัง
จริงจังมา
จริงจังละอ๋อ
ดูจากชื่อเพลง เอามาดูจากชื่อเพลงก็น่าจะรู้ว่าเป็นจระเข้ ยังเอิดยังทำเอิด
ไม่ละเอิม
ดูจากชื่อเพลงแล้วก็ปก MV ไก่ น้องไก่ อ่ะดีๆมาซึ่งวงแบบก็เป็นวงแบบ feel แบบว่าเขาเรียกอะไรนะ
ฮิปฮอปหรอ
ไม่ใช่ feel แบบว่าไม่ใช่ girl group ไม่ใช่บอยแบนด์แต่ว่าเป็นวงผสมกันแบบนี้เหมือนวงคาร์ถ้าเทียบเกาหลีนะวงคาร์ที่แบบว่ามีผู้ชายมีผู้หญิงอะไรแบบนี้นะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นอีกวงที่คุณภาพแล้วก็ฟังจากเพลงแรกที่เราร้องไปเมื่อกี้
อ่า อืม อืม อืม
ดูออกว่าฟังบ่อย
จริงเพราะประสานเสียงดีเมื่อกี้
จริงแล้วก็ร้องถูกหมดทุกคำเลยนะคะจะโดนเทแต่ยังเทอยู่หาก็รู้
จริง
ไว้ใจอยู่ก็ศิลปินถ้ามาดู reaction ก็อย่ากั้นขำนะคะขอร้อง
ก็
ซึ่ง
นั่นแหละ
เอาความรู้สึกเธอตอนที่ฟังเพลงแรกก่อนเพลงโดนเทดีชอบใช่ไหม
ดี ดีแบบชอบเลยแบบเออไม่เคยเห็นเพลงแบบนี้มาสักพักแล้วอะไรเงี้ยเออตั้งแต่บาซู
ว้าว ตอนบาสุอะฉันยังไม่เกิดไง เกิดไม่ทัน เพราะฉันเกิดมาก็วันนั้นเลย
ใจแอน
ไม่ใช่ ฉันเกิดมาก็วันนู้นเลยเอสปาเลย ใช
อ๋อ่
ซึ่งฉันน่ะที่ฟังรอบแรกเพลงโดนเทแต่เท่อยู่นั้นก็รู้สึกว่ามีกลิ่นอายเคป๊อปจริง
แต่ที่
<laughs> มีกลิ่นอาย T-pop จริงๆแบบ
ทีป๊อป
feel แบบ T-pop จริงๆมันเป็นแบบนั้นนึกออกปะ
เออ T-pop เข้าใจ
ซึ่งค่ายนี้ก็เก่งที่แบบว่าทำเพลง T-pop ออกมามันดูเป็น T-pop จริงๆงั้นตั้งแต่พิกซี่แล้วนึกออกไหมรู้สึกว่ามันมีกลิ่น T-pop จริงๆอยู่ในนั้น
จริงๆเออเข้าใจ
ใช่ซึ่งเราก็รู้สึกโอเคเลยเพราะว่าเหมือนค่ายก็ทำเพลงออกมาดีทุกเพลงก็เลยคาดหวังกับเพลงนี้นะคะซึ่งก็
อืม
วง BAMM เนี่ยก็มีสมาชิก3คนก็มีผู้ชาย2ผู้หญิง1ก็ผู้หญิงก็ชื่อมาง
อืม
ผู้ชายก็จะมีชื่ออาร์ตี้กับเปาเปาเธอ
อาร์ตี้ป๊อปป๊อป อาร์ตี้
อาร์ตี้ใช่ไหมฉันชอบเปาเปาอ่ะพูดมาแล้วเดี๋ยวไป react ดีกว่าเพราะว่าเรามานานแล้วนะคะไปเลยครับไป let's go
อืม โอ้ย โอ้
นี่ของเธอ
ย
คนนี้ชื่ออาร์ตี้
ไม่สนุกแล้ว อ๋อ
อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับความรัก
เออ
โทรศัพท์เป็นรูปกระดูกด้วยนะ
เออ
ใจที่มันจะโดนตกไปแล้วฉันนั้นคิดไปไกลแต่เธอบอกว่าไม่ได้คิดอะไรเธอก็เป็นแบบนี้กับเพื่อนทุกคนไม่ได้คิดว่าพิเศษกว่าใครเลย
เออ เป็นแงว อ๋อ
ต้องเฮาต้องหอนกันไป
เออ
จบเลย
เฮ้ยพกดีนะ
ก็เปิดมาด้วยฮุกเมื่อกี้ ก็เป็น feel เพลงแบบเปิดในผับตอนแบบว่ากำลังเหนื่อยๆกัน
สุดท้ายแล้วเอ็งคือคำตอบ
เจ็ด
อุ้ย
เออ
MV ดีนะ
ดีดี
เลื่อนขั้นจากเพื่อนไปไอดอลทำอะไรลงไปไม่คิดให้ดีอย่างนี้ก็โดน
น่ารักอ่ะ
คิดไปเองคนเดียวแล้วจะไปโทษใครกลายเป็นหมาทำแผลกันได้แค่เลียไป
อ๋อ feel ปาร์ตี้ธีมสัตว์
กับเมาคลีอาจจะดูดีบอกกับเราดีโอเคแพ้ให้เธอแบบบอกก็ยังไม่รัก Yep that's
เออ
เลยพัตตาคารต้องการอาหาร
เขาทำได้ทุกตำแหน่งเลยในวงทุกคนทำได้ทุกอย่าง
บอกว่าไม่ได้คิดอะไรเธอก็เป็นแบบนี้กับเพื่อนทุกคนไม่ได้คิด
เจนนี่เก๋
เลย
มันเหมือนจะเป็นฮุกแบบเกือบทุกวันเลยเนาะ
อาจจะด้วยเมโลดี้ที่มันประมาณนี้
หรือมันเป็นว่าเมโลดี้แบบนี้วะ เฮ้ยเก๋
อยู่กระดูกมาทำใจด้วยนะ
เฮ้ย
ฮะ ก็ใส่ท่อน หอนไปเลยในเพลง <laughs> เอ๊ะเอ๊ะเหมือนกูเลยเสียงฉันไหมนี่เมื่อกี้
เพลงอะไรวะ น่ารักจัง แบบธีม MV อ่ะ
อืมจริง
เออ เต้นดีด้วยอ่ะ อืม ไปเลย
เลิก
เยี่ยมมาก
ขอร้องโอ้
<laughs> เฮ้ย สรุปเป็นหมาจริงๆหรอ
ไม่รู้
แบบใน MV แบบเป็นหมาจริงๆอะไรเงี้ย
หากันไหม ไม่เรื่องอะไรคิดว่าเราเป็นเจ ร้องผิด
ท่าเต้นเก๋
สิท่าก็คือ TikTok เลยเตรียมตัวเต้น
อืม
แต่ costume ดีนะดูแบบคุมธีมกันมา
จริงเลย คือ
น่ารักอ่ะ โชคดีที่แบบว่าด้วยความที่วงมันเป็นแบบเนี้ยไม่ได้เป็นเกิร์ลกรุ๊ปบอยแบนด์จ๋าก็สามารถทำคอนเซปต์มันได้ลื่นไหลมากกว่าเดิมนึกออกปะเพราะว่า
อ่า ใช่ใช่ใช่
ด้วยแนวเพลงอันฉันรู้สึกว่ามันก็ดูเป็นเพลงที่ สามารถเปิดในผับได้ get feel ไหมเพลงสบายๆอาจจะถ้าใครคาดหวังว่าจะมาแบบเหมือนเพลงแรกก็อาจจะแบบไม่ได้รู้สึกชอบขนาดนั้นแต่ฉันรู้สึกมันฟังได้เรื่อยๆเลย
อืม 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 อืมแต่ฉันว่า ฮุกก็สามารถทำได้นะหมายถึงเมโลดี้มันสามารถทำได้แต่
อ่า
มันฟังครั้งแรกอะอาจจะไม่ถ้าไม่เห็นเนื้อเพลงอะอาจจะจำไม่ได้ก็ได้แต่ว่า
get
มันสามารถทำอะไรเงี้ยได้เออ
แล้วก็ฉันรู้สึกด้วยว่าไม่มีคำไทยไหนแปลกเลย
ใช่
รู้สึกว่าไหลมากลื่นแบบลื่นเลยอาจจะเพราะเป็นเพลงไทยจริงๆเลยนึกออกไหมก็เลยอาจจะ
ใช่ใช่ใช่ อืม
มูดออกมาดูลื่นมากแล้วก็รู้สึกว่า
ไม่โกงใช่ไหม feel ไม่โกงพยัญชนะมากไม่โกงเออ
ใช่ใช่ไม่โกงไม่โกงพยัญชนะไม่โกงคำศัพท์อะไรแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่า
อืม
MV ดีด้วย
ไม่ดี
ทำ MV ออกมาดีตั้งแต่ตัวแรกแล้วอะไรแบบนี้ก็แค่แบบในงบแค่นั้นอะในรู้สึกว่า
อืม MV เหมือนคุมธีมเลยนะฉันว่าตั้งแต่ MV แล้วคล้ายๆกันแหละมันเป็น
ใช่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 
feel แบบ90 80เลย
แล้วก็ MV ดูไม่ได้วนด้วยนะเหมือน feel แบบไม่ได้รู้สึกว่ามันกลับมาที่เดิมรู้สึกว่ามีอะไรใหม่อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตลอดเวลา แต่ที่ต้องชมคือชม MV นะแบบว่าทำ MV ได้คุ้มมันได้เก๋แล้วก็คุ้มด้วยน่ารักด้วยอะไรแบบนี้
เออ MV เก๋ จริง
นะ แล้วก็นั่นแหละถ้าสมมติ story MV ก็น่าจะประมาณว่าปาร์ตี้แหละเนาะแล้วก็สุดท้ายก็โดนเขาแบบว่า เขาไม่ได้ชอบเราอ่ะเขาไปชอบสิงโต นาเนียมึงไม่มีทางหนักหัวเหมือนกูหรอก กูว่าไม่ใช่สิงโตนะกูว่าสิงห์บุรีเลยเนี่ย
ยางเลิงเลิม
ใช่แต่คือแบบพอเขาไปหาคนที่แบบว่านู้นกว่าเราก็กลับมาเป็นหมาอะไรแบบนี้
อืม
นะคะตอนแรกคิดว่ามันจะเป็น ความหมายอีกแบบหนึ่งก็อันนี้ก็ถือว่าไม่แปลกก็ถือว่าเก๋ดีนะคะก็ยังสนับสนุน
อืม
T-POP กันต่อไปนะคะกับวง BAMM ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยเพราะว่า เป็นวงที่ค่อนข้างเก่งเลยจริงๆแล้วก็เพลงก็ดีมา2เพลงแหละ
ก็เหมือนที่จะพูดว่าร้องได้แรปได้มันก็
ใช่โหมันทำได้ทุกอย่างเลยบทผู้หญิงที่จะเป็น
อืม
vocal ก็เมื่อกี้ก็มีแรปอยู่
ก็เหมือนแรปนิดนึงเออ
ใช่เห็นนะคะแล้วก็จำได้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยว่าใครเป็นใครบ้างแบบไม่มึนหน้าแน่นอนเพราะว่าทุกคนมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนมากจริงๆนะคะก็ไป
อืมแน่นอน
support กันได้ไปฟังกันได้นะ แล้วก็วันนี้พวกเรา มา2ตัวขอลาไปก่อน แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
หาต้องหากันไปคิดเธอดาวเธอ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 
บ๊ายบายค่ะ
ต้องเฮาต้องหอนกันไป จบเลยไม่เหลืออะไรคิด